ห่วงแห่งภพจบลงที่ใจเห็นภัยที่เกิดมา ในสังขารที่เคย
การที่แต่ละคนเนี่ยได้มีความสนใจในธรรมะ เพราะว่าตลอดชีวิตก่อนจะสิ้นชีวิตคุณแก้วตาก็ฟังธรรมะสนใจธรรมะช่วยเหลือกิจการของธรรมะทั้งหมด รวมทั้งท่านที่จากไปแล้วเช่นคุณสะพรั่ง คุณสุกลเป็นต้นนะคะแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ทุกคนจะยินดีไหมคะ คุณแก้วตามีความสุข
จึงเป็นสุข ดังนั้นผู้ที่มีปัญญาจึงรู้ตามความเป็นจริงนะครับว่าการอบรมเจริญปัญญาที่ ถึงกาละดับอกุศลได้เป็นสมุจเฉทถึงความเป็นพระอรหันต์นะครับ แล้วก็ ไม่มีการ หลังจากที่จุติจิตของท่าน ดับแล้วนะครับ ก็จะไม่มีการเกิดอีกต่อไปนะครับ ก็เป็นสมุจเฉทมรณะครับ
ครับเชิญพี่พรทิพย์ครับในช่วงท้ายนี้ครับเชิญครับ
กราบท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพค่ะและกราบอาจารย์วิทยากรทุกท่านค่ะ อาจารย์คะ ประโยคที่บอกว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ก็เป็นทั้งมรณะทั้งสามเลย
เกิดระดับแต่ละขณะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นขณิกะมรณะ
ค่ะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือได้ทั้งสามมรณะเลย
ถ้าไม่รู้ว่ามีสมุจเฉทมรณะ ก็รู้แต่เพียง สัมมติมรณะ คุณแก้วตาจากไปแล้ว เป็นสมมุติ แต่เกิดอีกแล้วไม่ใช่คุณแก้วตา
ค่ะ
ที่ไหนก็ได้เห็นอีกแล้ว ได้ยินอีกแล้ว ไม่ขาดที่จะเห็นได้ยิน เป็นปกติของธรรมะ หรือจะไม่มีการเห็นไม่มีการได้ยินอะไรเลย ค่ะ เมื่อคืนนี้ ก็ติดข้อง อยู่ในอะไรเป็นประโยชน์สูงสุดในชีวิต มีทุกอย่างแต่ไม่รู้ว่าไม่มีเรา ก็ติดข้อง อยู่ในสังสารวัฏต่อไปออกไม่ได้เลย โดยไม่รู้เลยนะคะ ว่าโทษแค่ไหน โทษแค่ที่ต้องเห็นเดี๋ยวนี้ต้องได้ยินเดี๋ยวนี้ตลอดไป ไม่หยุด ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตาม ไม่รู้ว่าเกิดแล้วดับ และก็ไม่ใช่ใครเลย จะกลับมาเป็นขณะนี้ขณะเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นฟังธรรมะนี่นะคะ ต้องมีพื้นที่มั่นคง แล้วก็ต้องศึกษาความต่าง แม้แต่คำว่าสติ แม้แต่คำว่าศรัทธา แม้แต่คำว่าปัญญา แม้แต่เมตตา ทุกอย่างหมดค่ะ เป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง แล้วคิดเองได้ไหม ว่าอะไรประเสริฐสุด บางคนก็แค่มีเมตตาต่อกัน ประเสริฐสุดหรือยัง ยังมีสิ่งที่ประเสริฐกว่านั้น คือการเข้าใจความจริงแท้ของสิ่งที่เป็นอย่างนี้ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นอุทิศส่วนกุศลให้คนที่จากไปได้ เพราะมีกุศลที่จะอุทิศ แต่อุทิศนี่ก็ไม่จำเป็นต้องพร้อมๆกันนะฮะ พร้อมๆกันคนที่ไม่อุทิศแต่พูดคำนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอุทิศก็เกิดเพราะเหตุปัจจัย เมื่อระลึกถึงคุณของผู้ที่จากไป ไม่ว่าจะเป็นมารดาบิดาเพื่อนฝูงมิตรสหายที่สนิท ถึงเวลาคิดจะอุทิศก็คิดและอุทิศ แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ไม่มีปัจจัยที่จะเกิด อุทิศที่ไหนคะ ที่ไหนก็ได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี่ค่ะ เป็นธรรมะที่เป็นอนัตตาที่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมดมีลักษณะต่างกัน มีผลต่างกัน
ครับก็ไพเราะซาบซึ้งมากเลยนะครับกับคำจริงที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวครับ อาจารย์วิชัยครับในช่วงท้ายครับท่านอาจารย์กล่าวเมื่อสักครู่ครับความตายสามท่านอาจารย์ก็กล่าวความเป็นจริงของคณิกะมรณะคือความตายแต่ละขณะแต่ละขณะครับก็ยังมีความตายอีกสองอย่างครับสัมมติมรณะกับสมุจเฉทมรณะคืออย่างไรครับอาจารย์วิชัยครับ
ครับ อย่างที่เราได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมตั้งแต่ต้นนะครับ จากการสนทนาธรรม ก็จะเห็นถึงความเป็นไปของธรรมะนะครับ ซึ่งมีปัจจัยปรุงแต่งจึงเกิดขึ้น แล้วก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดานะครับ ดังนั้นแต่ละบุคคลที่สมมุติกันว่าเป็นแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยครับ ก็คือธรรมะที่ยังมีปัจจัยเกิดดับสืบต่อและสมมุติว่าเป็นบุคคลนี้อยู่ เพราะกรรมเป็นเหตุให้มาเป็นบุคคลนี้ แต่เมื่อถึงกาละที่กรรมไม่ให้เป็นบุคคลนี้ต่อไปจะเป็นได้ไหมครับ ไม่มีทางจะเป็นไปได้เลย เมื่อถึงแก่กรรมหรือสิ้นกรรม ก็ต้องจากความเป็นบุคคลนี้ไปแน่นอนนะครับ ดังนั้นการตายไปจากความเป็นแต่ละคนแต่ละคนที่สมมุติกันว่าเป็นคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง เป็นสัมมุติมรณะ ซึ่งก็มาจากการเกิดดับสืบต่อของสภาพธรรมะที่เป็นคณิกะมรณะ ถ้าไม่มีการสิ้นไปของธรรมะเลยนะครับ ความเป็นบุคคลนี้ก็ เป็นตลอดไปใช่ไหมครับแต่ เมื่อมีธรรมะที่เกิดดับสืบต่อนะครับเราก็สมมุติกันว่าเป็นคนนั้นคนนี้และถึงกาละที่กรรมไม่ให้ผลก็เป็นบุคคลนี้ต่อไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เห็นถึงความ ไม่มีสาระจริงๆของธรรมะที่เกิดดับสืบต่อ แต่ ต้องเกิดเพราะเมื่อมันยังมีเหตุ ถ้าบุคคลที่มีปัญญาก็รู้ว่า อะไรจะเป็น ถึงการที่จะไม่เกิดอีกเลยอย่างที่อาจารย์คำปันได้กล่าวข้อความนะครับการเข้าไป ระงับสังขารได้จึงเป็นสุข ดังนั้นผู้ที่มีปัญญาจึง รู้ตามความเป็นจริงนะครับว่าการอบรมเจริญปัญญาที่ ถึงกาละดับอกุศลได้เป็นสมุจเฉทถึงความเป็นพระอรหันต์นะครับแล้วก็ ไม่มีการ หลังจากที่จุติจิตของท่าน ดับแล้วนะครับก็จะไม่มีการเกิดอีกต่อไปนะครับก็เป็นสมุจเฉทมรณะครับ
ครับเชิญพี่พรทิพย์ครับในช่วงท้ายนี้ครับเชิญครับ
กราบท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพค่ะและกราบอาจารย์วิทยากรทุกท่านค่ะ อาจารย์คะ ประโยคที่บอกว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ก็เป็นทั้งมรณะทั้งสามเลย
เกิดระดับแต่ละขณะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นขณิกะมรณะ
ค่ะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือได้ทั้งสามมรณะเลย
ถ้าไม่รู้ว่ามีสมุจเฉทมรณะ ก็รู้แต่เพียง สัมมติมรณะคุณแก้วตาจากไปแล้ว เป็นสมมุติแต่เกิดอีกแล้วไม่ใช่คุณแก้วตา
ค่ะ
ที่ไหนก็ได้เห็นอีกแล้วได้ยินอีกแล้วไม่ขาดที่จะเห็นได้ยิน เป็นปกติของธรรมะ หรือจะไม่มีการเห็นไม่มีการได้ยินอะไรเลย ค่ะ เมื่อคืนนี้ หลับเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นค่ะ
แล้วก็ตื่นต้องเห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เห็นที่นี่วันนี้ แต่พอไม่ใช่บุคคลนี้ มีการเกิด ก็ต้องมีเห็นอีก
แต่ก็เห็นนั้นก็ต้องดับอีก
ค่ะ
เหตุนั้นก็ต้องดับอีก
แน่นอน
ค่ะเพราะ
ไม่กลับมาอีกแต่ปรุงแต่ง เหตุข้างหน้าให้ต่างจากเหตุขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะสะสม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะคะ การได้ฟัง คำของผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้ เพราะว่าใครๆก็คงคิดเองไม่ได้ คิดได้นิดเดียว แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริง คิดได้แค่เออ เราก็เกิดมาแล้วก็อยู่ไปวันๆนะ อยู่ไปวันๆ ยังไงก็ต้องอยู่ไปวันๆ จนถึงกับอยู่เป็นอย่างนี้ไม่ได้ ต้องไปวันๆที่อื่น เห็นที่อื่น แต่จะไม่พ้นจากต้องเห็นอีกได้ยินอีก
ค่ะ
แล้วแต่ว่าจะเห็นอะไรได้ยินอะไร
คือท่านอาจารย์คะที่หนูเข้าใจว่าประโยคนี้มันใช้ได้ทั้งสามมรณะเลย
สมุจเฉทมรณะคืออะไร
คือดับแล้วไม่กลับมาอีกเลยแบบ
พระอรหันต์ทั้งหลาย
ปรินิพพาน ค่ะ
ขณะสุดท้ายเป็นปรินิพพาน
ค่ะ
ดับรอบไม่มีเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดอีก จึงเป็นสมุจเฉทะเด็ดขาด คือตายจริงๆไม่เกิดอีกเลย แต่สัมมติมรณะเพียงแค่สมมุติว่าตายชาตินี้ เกิดอีกก็สมมุติว่าตายอีกชาตินั้น แต่ก็ต้องมีเกิดอีกไม่สิ้นสุด ยังไม่ใช่สมุจเฉทะมรณะ จึงเป็นความต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ถ้าเห็นประโยชน์สูงสุดก็ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง มีพระธรรมทุกคำที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเป็นที่พึ่ง ที่ต้องละเอียดอย่างยิ่ง เพื่อที่จะได้รู้จักว่าผู้ที่ได้รู้แจ้งความจริงสามารถรู้ได้ แต่ต้องเป็นหนทาง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ได้ดำเนินแล้ว ทางเดียวกัน คือรู้ความจริง
ครับก็ชัดเจนครับคือถ้าพี่พรทิพย์เข้าใจธรรมะ แต่ละขณะแต่ละขณะก็จะเข้าใจใช่ไหมไม่ใช่ว่ามามาจัดใช่ไหมครับแต่ละขณะแต่ละขณะเกิดแล้วดับ ใช่ไหมครับขณิกะมรณะ จุติจิตเป็นธรรมะหรือเปล่าครับ เป็นธรรมะที่เกิดแล้วก็ดับใช่ไหมครับทั่วๆไป คนที่ยังมีกิเลสอยู่นะครับตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิด แต่ต้องมีจุติจิตเกิดก่อนใช่ไหมครับจึงจะมีการเกิดในภพชาติต่อไป แม้พระอรหันต์ ก็ต้องมีจุติจิตของท่านใช่ไหมครับ จุติจิตของพระอรหันต์ก็เป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริงที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแต่เมื่อเกิดแล้วดับแล้วจะไม่มีการเกิดอีกเลยในสังสารวัฏครับ ครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับก็เป็นโอกาสที่จะได้ศึกษาจะได้สนทนาต่อไปนะครับใน ช่วงท้ายนะครับก็ขอ ปิดท้ายนะครับด้วยข้อความที่ ทุกท่านนะครับเวลาได้ฟังก็จะ คุ้นกับข้อความหนึ่งครับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวอยู่เสมอว่า ไม่มีคำที่ไพเราะใดจะเท่ากับข้อความในพระไตรปิฎกและอรรถกถา ก็ขอปิดท้ายด้วยคำที่ทำให้คลายโศก ครับเป็นข้อความในมิคะโปตกะชาดก พระโพธิสัตว์ครับในชาตินั้นเป็นท้าวสักกะ ท่านก็ มาเกื้อกูลพระฤาษีครับที่เศร้าโศกเสียใจอันเนื่องมาจากลูกเนื้อที่ท่านเลี้ยงไว้เนี่ยครับตายไป ท้าวสักกะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เกื้อกูล พระฤาษีด้วยคำว่าอะไรครับ ชนเหล่าใดร้องไห้รำพัน บ่นเพ้อถึงผู้ตายไปแล้ว และผู้จะตายอยู่ในบัดนี้ การร้องไห้ของชนเหล่านั้น สัตบุรุษทั้งหลายกล่าวว่าเปล่าจากประโยชน์ ดูก่อนฤาษีเพราะฉะนั้นท่านอย่าร้องไห้เลย ดูกระพราหมณ์ ผู้ตายไปแล้ว ละไปแล้ว หากจะ กลับฟื้นขึ้นมาได้อีกเพราะการร้องไห้ไซ เราก็จะประชุมกันทั้งหมด ร้องไห้ถึงญาติของกันและกัน ไพเราะไหมครับ ไม่มีใครฟื้นขึ้นมาได้เพราะการร้องไห้นะครับ เพราะว่าตายแล้วก็ตายไปครับกับท่านอาจารย์ครับ
ทุกคนที่ได้ฟังพระธรรมนะคะ มีความเข้าใจความจริง คนอื่นยินดีปลาบปลื้มด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณแก้วตาจะอยู่ที่ไหน แต่ก่อนจะจากโลกนี้นะคะ คุณแก้วตาก็เห็นคุณของพระธรรม ช่วยเหลือทุกคนที่สนับสนุนและทำกิจการงาน ให้คนอื่นได้เข้าใจพระธรรมด้วย เป็นกำลังของผู้ที่ ได้ทำงานเพื่อพระศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นจะมีอะไรที่คุณแก้วตาจะยินดียิ่งกว่า การที่แต่ละคนเนี่ยได้มีความสนใจในธรรมะ เพราะว่าตลอดชีวิตก่อนจะสิ้นชีวิตคุณแก้วตาก็ฟังธรรมะ สนใจธรรมะ ช่วยเหลือกิจการของธรรมะทั้งหมด รวมทั้งท่านที่จากไปแล้ว เช่น คุณสะพรั่ง คุณสุกลเป็นต้นนะคะ แต่ละท่าน เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ทุกคนจะยินดีไหมคะ คุณแก้วตามีความสุข ยินดีที่มีคนเข้าใจธรรมะ และถึงไม่ใช่คุณแก้วตานะคะ ทุกคน ก็มีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนจากไป มีใครฟังธรรมะ รู้ได้ก็ยินดีด้วยในความสุขนั้น
ครับในวันนี้ก็กราบเท้า
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป